สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
นางแต๋ปรุดนิด หรือยายแต๋ หญิงชราในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ที่ไม่เคยรู้จักความสบายมาเลยตลอดทั้งชีวิต ชีวิตที่ผ่านมาประสบพบเจอแต่ความยากลำบาก ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ ชีวิตสุดแสนจะรันทด ยายแต๋ไม่มีอาชีพ มีเพียงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนละ แปดร้อย บาท เงินจำนวนนี้ไม่เพียงพอในการใช้จ่าย แต่ยายแต๋ก็พยายามที่จะกระเบียดกระเสียรใช้เงิน ชีวิตยายแต๋ไม่เคยรู้จักและสัมผัสคำว่าสบายเลย วันๆต้องเหนื่อย ต้องมีน้ำตา ต้องใช้แรงแลกมา ในหนึ่งวัน ยายมีรายได้จากการรับจ้างตากพริก เด็ดพริก รายได้น้อยนิด เพียงวันละ ยี่สิบ บาท แต่สำหรับชีวิตหนึ่งชีวิต ก็พอจะประทังอาหารได้ลงท้องยาไส้ไปวันๆ บ้านที่อยู่ก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่ ลูกที่เคยมีกลับไม่หันมาเหลียวแล ทุกวันนี้แม้แต่เสียงตะโกนก็ยังไม่ได้ยิน เสียงที่แผ่วเบาจากอาการป่วยโรคหูตึง โรคความดัน โรคเบาหวาน ที่รุมถาโถมเข้ามาในชีวิตของหญิงชราคนนี้ ยายแต๋บอกแต่เพียงว่า ชีวิตที่เหลืออยู่ คงไม่หวังอะไรไปมากกว่านี้
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่